นี่ ตอนนี้มันก็แดงเริ่มน่ากินแล้วผมจะลองเขย่าดูก่อนเลยนะ โอ้ย โอ้ยสุดยอดเอาขึ้นนิดนึงเอาขึ้นนิดนึงเอาขึ้นนิดนึง โอ้โห หนึ่งสองสามนี่นะครับ อ้าย เอ้ย พอดีมีลุงหาปลามาครับแต่เรื่อง
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมนี้รู้ได้สมัยได้ผมจะลองทำไอ้ครีมไอติมกินเองนะครับแม่แก้ว เปิดมายังครับ แม่ เราจะใช้ง่ายๆเลยนะครับเราจะใช้เป็นนี่เลยจะเอาน้ำแข็งแห้งนี่เห็นไหมถือว่าเราจะเอาน้ำแข็งแห้งเนี่ยนะครับมาเจาะรูเราก็จะใช้กระป๋องแก๊สเนี่ย เป่าช้อน <laughs> เราก็จะใช้กระป๋องแก๊สเนี่ยครับเป่าช้อนให้ช้อนร้อนเลยนะแล้วเราก็จะกดไปบนน้ำแข็งแห้งแม่แจ้ว อันนี้ก็คือช้อนที่เราจะใช้นะครับเห็นไหม นี่ช้อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไฟเนี่ยนะครับไฟเนี่ย เป่าด้านนี้ มือเป่าที่ช้อนเนี่ยนะครับให้มันร้อนเลยแล้วเราก็จะกดไปบนน้ำแข็งแห้งอันนี้คือน้ำแข็งแห้งนะครับเราก็จะกด ลงไปเลยนะครับ พอเรากดน้ำ พอเรากดน้ำแข็งแห้งจนเป็นรูแล้วเราก็จะเอาไม้เสียบลูกชิ้นอะแปะลงไปเลยนะครับแล้วเราก็จะเทน้ำหวานลงไปเลยนะครับเทน้ำหวานลงไปที่น้ำก้อนน้ำแข็งแห้งนะครับแล้วรอมันแข็งเราก็เอามากินได้เลยนะครับแม่แจ้วไอเต็มผมไปนั่งดูคลิปหนึ่งจาก ช่องอะไรไหมไม่รู้จำไม่ได้นะครับเห็นเขาทำผมก็เลยอยากจะทดลองให้ดูว่ามันทำได้ไหมแล้ว มันกินได้จริงไหมนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของน้ำแข็งแห้งเขานะครับเห็นไหมควันจะโกโกรเลยเห็นไหมแจ้ว แล้วเราก็จะโอ้โหฟันนี้แบบ อุ้ยโอ้โหแม่แจ้ว เราจะใช้ไฟนี่นะครับเปิดแก๊สนะ นี่แล้วเป่าเลยนะอ้าว นี่ครับ เป่าลงไปเลยครับเป่าที่ช้อนนะครับ เป่าให้มันร้อน ถ้าเราเอาด้านหลังนะครับเราเอาด้านหลังเป่าเอ้ยเราเอาด้านหลัง จี้เราก็เป่าด้านในครับเพื่อไม่ให้มันมีเขม่า นี่นะ ผมว่าความร้อนเท่านี้พอแล้วเราจี้ลงไปเลยนะ แม่แจ้วมันดังดีจริงๆเอานะ อีกรอบหนึ่งนะครับ ร้อนเองครับแรงเอง เห็นไหม นี่เป่าอยู่นะครับแต่ไฟมันร้อนมากไฟมันละเอียดมากนะครับ อีกรอบนะครับ นี่แหละครับเราจะจี้ลงไปเลยนะฟังเสียงนะ โอ้โห มันมีเสียงดังอืดๆด้วยครับ แต่พอช้อนเย็นแล้วมันก็ไม่ร้องแล้วนะ เนี่ย โอ้โห โคตรดัง ทุกท่านเคยได้ยินหมูถูกเชือดไหม โอ้โห ตอนนี้ก็เริ่มเป็นหลุมแล้วนะครับ แต่ขุดเป็นร่องง่ายฝ่าครับเห็นไหม ใช้ช้อนขุดเป็นร่องเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวางไม้ลูกชิ้นไง เออเป็นง่ายดีเว้ย ง่ายดีง่ายดีแจ๋วครับแจ๋ว เสร็จแล้วเราจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับเห็นไหมเป็นรอบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองเป่าน้ำแข็งแห้งให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โหพอเป่าแล้วมันรู้สึกแบบ โอ้มันใสสะอาดมากเลยเดี๋ยวเราจะเอาน้ำแดงเนี่ยนะครับเทลงไปเลยนะครับมาดูครับ โอ้ยคือน้ำมันไม่เกาะนะ น้ำมันไม่เกาะกับน้ำแข็งแห้งแต่ควันเยอะมากครับตอนนี้ ควันเยอะมากเลยครับแล้วเราก็จะเอาไม้นี่นะครับไม้ลูกชิ้นเนี่ยไม้เสียบลูกชิ้นเนี่ยนะวางลงไปเฉยๆเลยครับ ปึ๊บก็ให้ เอาละ ตอนนี้มันกำลังวางอยู่เฉยๆนะครับมันกำลังเดือดเลยนะ เดือดแบบเดือดแรงมากครับตอนนี้ เดี๋ยวเป็นไฟแช็กตั้งไว้ดีกว่านะครับ เอาละครับหลังจากที่เราทิ้งไว้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วประมาณสักไม่กี่นาทีหรอกเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับนี่ ตอนนี้มันก็แดงเริ่มน่ากินแล้วผมจะลองเขย่าดูก่อนเลยนะ มันออกง่ายเลยครับโดยที่ไม่ต้องอะไรเลย แล้วเป็นแอ่งแบบไม้ไอติมเลยเห็นไหม โอ้โห เห็นไหมครับเป็นไอติมเลยครับ ผมเรียกถูกเปล่าไม่รู้ผมเรียนมาน้อยเห็นไหมนี่หน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ แม่เจ้า โอ้โห เขี่ยนะครับเขี่ย เฮ้ยแล้วแม่งแบบ โอ้ย ยังกับอันนี้เลยครับ ไอติมแบบดีๆเลยอะอะไรเขาเรียกอะไรวะ เป็นเกล็ดหิมะเลยครับทุกท่าน นี่ครับเนี่ยเป็นเกล็ดหิมะเลยเดี๋ยวผมจะลองกินดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างเป็นเกล็ดหิมะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูเลยนะว่ารสชาติเป็นไงบ้างนะครับทำจากน้ำแดงนะ ติดปาก
เจ็บนี้ อีกนา
แล้วก็ไม่มีใครส่งซิกเลย <laughs> โอ้ยมันเย็นจนขนาดเอาปากอมเข้าไปเหมือนเอาลิ้นไปแตะในตู้เย็นมันติดลิ้นเลยติดปากเลย โอ้ยยังติดอยู่อุ้ยแต่มันซ่าๆว่ะ <laughs> มีคนชอบใจครับนั่งหัวเราะอยู่หลังตุ่มครับ เฮ้ยรสชาติดี มันซ่าๆเหมือนเคยเหมือนกินไอ้นี่ไหม ลูกอมแล้วมันมีป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะระเบิดบนลิ้นน่ะจริงๆครับ อูมามิ <laughs> เออไปนะครับแต่มาอร่อยจริง เฮ้ยอยู่บ้านทีนี้เราอยู่บ้านเราก็สามารถทำไอติมกินเล่นได้แล้ว สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะซื้อน้ำแข็งแห้งได้จากไหนนะครับ พิมพ์ไปใน Google นะครับแล้วก็บอกว่า ร้านน้ำแข็งแห้งแล้วก็พิมพ์ไปในแมปนะครับ จะขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยบริเวณบ้านห่างกัน2โล3โล10โลแล้วแต่ว่าใครอยู่ใกล้ขนาดไหนนะครับบ้านผมห่างอยู่ประมาณ15โลนะครับก็มีเหมือนกันนะครับผมไปซื้อมาแล้วมาทดลองให้ทุกท่านได้ชมแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านลิ้นไปในระดับหนึ่งแล้วก็จะมีฟองน้ำลายฟอดๆออกมาด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวรอบนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะลองเอาน้ำร้อนนะครับมาต้มไอคนข้างหลังมึงขำอะไรมึงหยุดขำก่อน เดี๋ยวรอบนี้นะครับผมจะเอาน้ำร้อนนะครับ มาต้มนะแล้วผมก็จะเอาไอ้เจ้าน้ำแข็งแห้งเนี่ยใส่ลงไปเลยครับเดี๋ยวผมจะลองเป่าอันนี้ดูว่ามันมีหมอกขึ้นขาวเลยนะครับ โอ้ย ไปครับเดี๋ยวเอาน้ำร้อนมาต้มกันเลยครับแล้วก็เทใส่ลงไปครับไปครับ แล้วรอบนี้นะครับผมก็มีน้ำร้อนมาแล้วเป็นอันนี้เห็นไหมไฟกำลังขึ้นโกโก้เลยแล้วเราก็จะมีอีกเป็นกระติกเลยครับเยอะมากเลยนะครับน้ำแข็งแห้ง เราจะลองนะครับ เราจะลองเอามันเนี่ยใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับจะดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมพร้อมกันเลยครับ โอ้ย โอ้ยสุดยอดเอาขึ้นนิดนึงเอาขึ้นนิดนึงกองขึ้นนิดนึง โอ้โห หลังจากที่ผมใส่ไอ้นี่ลงไปแล้ว โอ้ย โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้โห นี่ถ้าผมเอาไปใส่ในพื้นห้องนะมันจะต้องเกาะบนพื้นห้องเนี่ยเหมือนเรายืนอยู่ในก้อนเมฆแน่ๆเลยครับ เฮ้ยมันเจ๋ง โอ้ย โอ้ยแม่งสุดยอด เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ ถ้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมยังแบบยังมีไอ้นี่เหลืออยู่เลย โอ้โห ตอนนี้กล้องมันแบบจะไม่ชัดแล้วนะครับคือมันฟันมันแบบหนามากนะครับ ผมจะลองเป่าดูนะ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ใส่ไป3ก้อนน่ะนิดเดียว อันนี้คือฟันที่กำลังไหลอยู่บนโต๊ะนะครับแล้วมันก็จะไหลเพราะฟันเนี่ยมันหนักมากนะครับ แล้วมันก็จะไหลลงมาที่พื้นนี่ โหถ้าเป็นพื้นห้องนะครับถ้าผมยกหม้อลงวางยกหม้อวางที่พื้นนะ ฟันเนี่ยมันจะต้องเกาะหน้าดินแน่ๆเลยครับเดี๋ยวเราจะยกวางที่พื้นพร้อมๆกันครับ ตอนนี้เราก็วางที่พื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาน้ำมาเติมนะโอ้โห โคตรสุดนะครับ โอ้โห ฟันนี่มันไหลไปนู่นแล้วครับ เริ่มขุ่นเริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเติมนะครับจะเอาน้ำเติมไปในนี้โอ้ฟันมันเริ่มน้อยลงแล้วที่ฟันมันน้อยลงเพราะว่าน้ำมันเย็นตัวนะครับโอ้โหน้ำเย็นเฉียบเลยครับจากน้ำร้อนๆเดือดๆนะ น้ำร้อนเดือดเป็นร้อนเลยเกิน100 องศาครับ เอาละขันน้ำเทลงไป โอ้โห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  โอ้โห เข้มมากครับ สุดยอดเลยว่ะเดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะลองเอาไปเทใส่ในคลองมั่งให้มันเดือดปุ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 ดอยู่ในน้ำมันจะเป็นยังไงนะครับไปดูพร้อมกันครับเดี๋ยวจะลองราดลงไปในคลองนะครับไปครับ นี่ครับ อุ้ยมือจับได้เว้ย เดี๋ยวหาความชื้นๆจากน้ำก่อน ไม่งั้นไม่ไหวนะครับเดี๋ยวผมจะเทลงไปในน้ำเลยนะ โอ้โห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  โอ้โห มือจับอยู่นะ โอ้โหโอ้โห เย็นมากอ่ะโอ้ย อย่างเจ๋ง ไปแล้ว บุ้ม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  โอ้ยโอ้ย สอง โอ้ น้ำเดือดครับ ปฏิมากรรมน้ำแข็ง โอ้โห ไปแล้วครับข้อที่3โอ้โห น้ำนี่เดือดอย่างแบบไอ้นี่เลยอะเห็นไหมน้ำนี่มันเดือดแบบ ปุบปุดปุดปุดชาละวันอะชาละวันกุมพี่จระเข้แสนดีในถ้ำทาราแท้ <laughs> นี่ถ้าเราลงไปงมใต้น้ำนะมันจะต้องแบบบุ่ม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 เลยอะ ถ้าเราใส่เยอะกว่านี้ควันมันจะกลบหน้าน้ำเลยในคลองนะครับไม่แจ๋ว หลังจากที่เราใส่หม้อไปแล้วเห็นไหมมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งประมาณนี้เลยเห็นไหมครับด้วยความเย็นของมันนะมันจะเย็นขนาดนี้เลยนะครับน้ำแข็งนี่ที่เราเอามาเทใส่เนี่ยเราสามารถกินได้นะน้ำแข็งตัวนี้เรากินได้นะครับ แล้วเวลาที่มันเจอน้ำเนี่ยมันจะปล่อยก๊าซคาร์บอนหรือ CO2 ก็คือเหมือนที่เราหายใจเข้าเป็นออกซิเจนใช่ไหมหายใจออกจะเป็นคาร์บอนนี่แหละมันก็ปล่อยออกมาเป็นผงขาวแบบนี้นะครับคาร์บอนไดออกไซด์ ไม่มีผลอะไรต้นไม้จะชอบมากเลยนะเวลากลางวันนะครับ แม่แก้ว อยากจะลงไปงมขึ้นมาแล้วมานอนกอดเลยนะมันเย็นเย็น ก็เป็นยังไงบ้างกัน ลิ้นเป็นยังไงวะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน EP หน้าอยากให้พวกผมทำอะไรคอมเมนต์ไว้เลยครับ หาตกใจมึงยัง <laughs> ถ้าลงน้ำนี่หาเลยใช่ไหมหาหาหานะกูลงแล้วหานะ เหลือแค่นี้เองว่ะ สองอันนี้เหลือเยอะ แต่น้ำนี่เย็นมากเลยนะครับใต้น้ำเนี่ย อุณหภูมิใต้น้ำแบบ เย็นมากอะดูเข้ามาดูใกล้ๆเห็นไหมครับ นี่ครับต่อให้อยู่ใต้น้ำเป็นเวลานานๆก็ยังเหมือนเดิมใสสะอาดอุ้ยใสสะอาดเหมือนเดิมครับ โหแต่น้ำใต้น้ำเนี่ยแม่งอากาศแบบเย็นเฉียบเลยครับน้ำแบบเย็นมากแค่บริเวณวงแคบๆนะ โอ้ย โอ้โห โคตรสุดนะครับนอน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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห นอนนอน ใส่ไว้ในเสื้อบ้าง แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะทำเป็นลิควิดไนโตรเจนบ้างเอาลองเอามาเล่นกันบ้างว่ามันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าถ้ามาใส่ผลไม้แห้งเลยนะแล้วเอาค้อนทุบเนี่ยแตกเปี้ยงเลยแหละจริงๆ ยังอยู่นู้นอีกอันอีก โอ้โห เห็นไหม อันเอาใหม่นะนี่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 นะนี่นะกดโฟกัสด้วยนะ โอ้โหเย็นมาก เอานะดูนะดูใหม่นะ พอดีมีลุงหาปลามาครับได้เลือก ตอนนี้ลุงแกเริ่มงงแล้วครับพายเรือเดินหน้าแต่เรือดันถอยหลังครับ ไปแล้วครับเดี๋ยวโดนไม้พายตี บายลาก่อนครับ สวัสดี เดี๋ยวเราผมจะลองกำน้ำแข็งแห้งดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มันจะเจ็บขนาดไหน1 2 3นี่นะครับ อ้าย เอ้ย โคตรเจ็บ โอ้ย มือข้างนี้ไม่ไหวแล้วนะครับอีกรอบนึงนะครับ อ้าย เจ็บ โอ้ย คือมันแสบไปหมดทั้งมือเลยมันดูดความชื้นออกจากมือเรานะ ทำให้เราแบบรู้สึกแบบเจ็บมากเจ็บปวดทรมาน เจ็บปวดทรมานมานานหลายปี ทุย ยังมีอารมณ์เล่น